อือโดนครับ โดนของครับ โดนของครับ โอ้โดนของแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง
โสภาจ้า
โอ้ยสายอยู่ไงครับผมเออหมุนหมุน
หมุนหมุนงัดขึ้นน้ำหมุนงัด
หมุน เอาแล้วนานูเอาแล้ว
หมุนงัดขึ้นเอ้ย
หมุนหมุน หมุนสมใจอยากเบียงมาพี่เบียงมาเอาเออ
ใส่อยู่ไว้เฮ้ย
โอ้นี่
เป็นสีโค้งหมดเลยเว้ย
แหมสองคน
น้อยๆแต่ก็ได้นะ
<laughs> สองคนมานี่บ่บ่น้อยหนากันเลยวะแหมบ่ยอมน้อยหนากันเลย
ของ
เหมือนอุ้ยอุ้ยเหมือน
ของ
อุ้ยของเอไลเหมือนจะจังกูมูครับผมของเอไลจัง
โดดตามตามมาเลย
นี่ทีหลังดังกว่านะจ๊ะทีหลังดังกว่านะจ๊ะสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับกะมื่อนี้มาตกปลากดอีกแล้วครับตกปลากด อี พี ที่สามสิบเจ็ดครับผมกะถึงไม้ดึกตามเคยครับผมมื่อนี้กะมาครับทีมงานมาจากปราจีนบุรีครับกับนักกอกกระดิ่งซันครับผม
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็นานุเมืองกระบินครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ใน <laughs> มื่อนี้พามาทัวร์พามาเที่ยวครับกะมื่อนี้มาหาหน้าบุญสมคือเก่าแหละครับบุญสมปลาลุดครับผมลงแล้วครับกะนำบุญสมกับมาลงตะเวนครับส่งผลงานมาให้เบิ่งพากันห่อนกันหมด <laughs> พากันพากันห่อนกันหมดสามคนนี่ห่อนกันหมดเลยครับ
กินข้าวยังบ่ทันอิ่มอยู่ครับ
กะ นำบุญสมก็ได้มีโตใหญ่ๆครับผมมีประมาณปลากดใหญ่ปลากดยักษ์ประมาณสามโลกว่าครับเราจะไปเบิ่งผลงานนายบุญสมครับโอเคครับตัวปลากด อี พี สามสิบเจ็ดรอชมน้องกันครับผม
รอชมผลงานยาวๆครับ
นี่ครับ โสภาจ้า
โสภาจ้ามันนี้มันนี้เมื่อแก้มือครับ
อ่ะโสภาจ้า เดี๋ยวพากันแบกเรือลงก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิบท่านนาบุญสมครับผม
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้มึงเป็นช่วงเป็นตอนไปครับ
โอเคครับมาลุ้นน้ำกันครับ อี พี นี่สามสิบเจ็ดทีมงานมาตะไกลเลยครับปราจีนบุรีนักกอกกระดิ่งสั้นแล้วก็นานุเมืองกระบินครับผมโอเคลองมาลุ้นน้ำกันมือนี่พานานุนมาเออพานานุมาเที่ยวมือนี่ <laughs> เที่ยวแม่น้ำโอเคครับเบิ่งสองคนนั้นเทียนยังกัน <laughs> ดึกตามเคยครับผมสตาร์ดึกตามเคย นาบุญสมก็จัดไปของไงครับ เดี๋ยวสีไทยผลงานนาบุญสมเบื้องเทียนึงครับ ปลากดยักษ์ครับผม ประมาณสี่โลได้ <laughs> ว่ากันตาหอนมาเลยจีกินเขาอยู่อิ่มเขากันเลย
กินเดี๋ยวนี้วะ
เออว่าต้องถิ่มไก่ว่างเออสละ นี่พานานุมัด นานุเมืองกระบิน สิติดใจวันนี้แหละครับสิยามวันนี้ละ เปิดไฟอ่อน เออปรากฏมันตื่นไฟ
โอ้
ติดตูดอยู่
แต่ว่าตอนตรงตอนตรงนี้ปิดหมดเลยได้ไฟอ่ะ โอเค
เขาดูของตัวติดให้ไป
ลุยกันเลยครับเฮา นี่ครับที่เด็ด เช่นเคยครับมาหมักโซฟาครับผม อ่ะ แกะโชว์กันสดๆเลยอู้นางปลายขั้นเบ็ด
ซึ่งมาแต่กูวะ
นี่ครับ
ไม่มา
กินบางๆครับกินอ่อนๆบ่เหม็นติดมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
สุภาจาครับ
โสภาจา <laughs> นี่ครับเป็นจังซี่
ตกอยู่น้องด้วยมัน
แกะออกมาเลย หยิบได้เลยครับผมก็ เฮาหยิบแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกได้ทันทีครับ กินบ่ติดมือครับโอ้ยลืมติดฟอสฟอรัสตัวนี้ เอาใส่ไปก่อน ครับ หยิบมาเลยครับนี่เหยื่อจะเป็นชิ้นจังสีครับ เกี่ยวเข้าไปเลย
น้ำแห้งนะ
แห้งบ่ต้องวางให้มันไปหอดไกลหอยเอาหอยติดข้างเรือเลย ครับ ตกหน้าไฟกับชิ้นหนึ่งพอดี ลงแม่น้ำเป็ดดวงใหญ่ครับใส่สองชิ้นครับผมนี่ ประมาณนี้ครับ ให้ปลายเป็ดพ่นๆนะครับ เฮ้ ล้างน้ำเปล่า ย้อนนี่ครับ ขางเรือนี่แหละพี่น้อง ตุ๋ม
กดไปแล้ว
โอ้น้ำเฮียงไปหมดนี่
แห้งเข้าใส่หินก้อนเดียวนี่
มันสิวนอยู่หม่องบักนัวน้ำ ถ้าหม่องได้น้ำแห้งหอยไว้เลย ครับ ย้อนเลยตุ๋ม ปิดฝาไปครับ อือ โดนครับ โดนของครับ โดนของครับ โอ้ โดนของแล้วครับพี่น้อง โดนของ โดนของครับ โดนของครับ โดนของครับผม โดนของ โอ้โห พี่น้อง อุ้ย อุ้ยพี่น้อง ปากแกครับ เห็นปะ
บ่ปลานั่นละ ปลาไอ้ไอ้นั่น อายุ
โอ้ย พี่น้อง
โสภาจ้า
โอ้ย สายอยู่ไงครับผม
โอ้ยถึงแห้งปวด
เออ สวัสดีจ้าอุ้ย มามาขอจับหน่อยลูก กุ๊กกุ๊ก มาป้าจับหน่อยลูก เอ้ย รวดเร็วทันใจครับ ขอจับหน่อยนะลูก โอ้โห โอ้โห โอ้ย
ไปคือปวดตัวผ้าจ่าคือผม
ต้องเฮ็ด
ใจเย็น
อุ้ย
ใจร่ม
ต้องเฮ็ดแนวก่อปลาแล้วมั้งนี่ อุ้ย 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 โอ้ มีน้ำหนักเออ เออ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 
ขอรูปหน่อยเลย
เออ
โสภาจ้า
มีน้ำหนักแน่นอนครับตัวนี้ เอ้ยเอ้ย
กินมันหน่อย กินมันหน่อยมากคือประตู
พอดีกำลังติดฟอสฟอรัสครับผมบ่ได้เจอตอนปลาดึงครับ เฮ้ย มาเร็วเกินไป ก็เลยบ่ได้เจอช็อตดึงเลยครับเจอช็อตงัดก็พอแล้วครับผมโสภัชจ้า
เอ้ย เอาไป เอ้ย
นานุนานุ
เอ้ยโสภาจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานานุโสภัชจ้าไม่รู้
โสภาจ้า
อืม อุ้ย สามบวกครับสามบวกแน่นอนครับตัวนี้
สามบวกปลาจีนครับ
สามบวกแน่นอนครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จวดจัด จวดจัดสลัดยืด
จวดจัดประหลัดบอกจ้า ที่หนูบอกมา
เออมันมันมันตะหมายเรียกเลยครับ
มันไปอย่างนี้
ปลาสายยูเขาว่าเนื้อโคตรเด็ดเลยเลยนี่
ปรากฏบ่
ปลาสายยูมันตระกูล
ใส่อยู่ ย่อให้ตัวมึงอันนี้
โอ้
โคตรตึงครับ โอเคสมปัจจ้า นี่ครับ ม้ามหมัก ปวดจังไหนวะ เริ่มแรก
จิ้มดิ
เริ่มแรกหักเงียงก่อนดีกว่าวะ
นี่ยังดิ
เมือกออกแล้วครับเมือกหลายครับปลานี่แต่ว่าโคตรแซ่บครับ ต้องใส่คำว่าโคตรเล่นวะ หมายแรก ตัวแรก ของ
เดี๋ยวเสียบครับ
อือหือ อือหือหักเทียบว่าได้ อือหือหักเทียบว่าได้
เริ่มหอน
เริ่มหวน เริ่มหวนวะ นักกวักเริ่มหวนว่าซั่นว่า เอ้ย
กินเรื่องนู้นขั้นเงือกๆตัวมึงไปนี่เออตัวนี้ เอาเลย ผมขั้นงุกลงเลย ผมคัด เดี๋ยวมันหยอกไปเลย
อื้อหือพี่น้องเอ้ย
เออมันมันกำลังมันกำลังจอดเต็มอยู่ ผมกดขั้นลงนี่สูดลงนี่
เตรียมกล้องไว้เฮ็ดไหนวะ
เออมัดเลย
เฮ็ดจังไหนมันล้นกล้อง
จับขั้นได้นี่ดิเสื้อเขาไม่ตัวอยู่นี่เขาบ่มัดได้ ปิดไฟที่ละ ไม่ต้องไปฟ้อง เนี่ยเห็นอยู่ เออปิดไฟไว้ จับขั้นไว้
โอเคลุ้นกันต่อครับตัวแรกมาแล้ว มาแล้วครับ
ต้นปื้ม
นาบุญสมขึ้นมาหาแล้วครับผมเป็นได้เขาอีกวะ
อ่าปลาใหญ่ดึงมาหันขั้นเกือบตกน้ำเลยมัดใส่ซื้อื
อ ม
บัว มันลากขั้น
ก่อเลยมัดเลยนี่นี่นี่มัด
บัวหางเด้หางเกกาเด้
เออเมียนอยู่ดอก
จะตั้งไหนล่ะ
กลับลำได้ปะ
บ่ได้ผีน้ำแห้ง ดันดันมันดันไฟขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดันเอาเลือดก่อน
โอ้เหยียบเหยียบ
ไปยัง
ปลาเก
มันเป็นปรากฏ
ปลา ปลาอย่างวะปลา
เออ
ปลาเลยนะ
บัตรสายเสพเลยเด้อ
อายุ
ปลาสายยุเออ
บัตรสายเสพเลยเด้อนี่หลุดลอยโลอยู่เด้อ
เอาไว้ให้เด้อสามอาป่ะ
ปลาจากโลนะ
นี่บ่
น่าจะสามบวกว่ะคุณนะ
โอ้ใหญ่กว่าปลาผม
น้ำมันสม
ฮะ
เอาไว้ให้เด้อสามโลเลย
ขึ้นได้ปะมันดันขึ้นได้ปะ
นี่บ่
นี่
ไปเดี๋ยวผมอยู่ใส่
นี่บ่นี่
เอออยู่ซื้อก่อนนะอยู่น้ำกันเบิดขึ้นโอ้ย
ไปไหนเนาะมันสิกล้วยได้เนาะกล้วยหางได้ปะ
แล้วพี่ขึ้นก่อนนะ
ดันดันทางออกวะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไปแล้ว
ดันออกเลยดันออกเลย ปีบต้นไม้พี่
ลงไปพ้นดึกกันบ่
บ่เดียวนี่ว่าแต่ลงมานี่นึงจับทางไหนบ้างเกาะกลาง
นี่
ผมแปลงเขาอยู่ไป
เกาะกลาง
เออมองเรียก
บ่ได้จับ
หมายแรกเลย
เกาะกลางบ่ได้จับเลย
ผมแปลงจนไม่ได้ต้องจนทำผม
เดี๋ยวสินี่จะเข้ากันห้องมัก
ไปสุดคว้างเลยมื้อนี้คนหลาย
แม่นบ่
คนหลายบ่ย่าน
ไป มื้อนี้ ลูกเรือมาสองคนเลยมื้อนี้ หน้าเรือบอกว่าอากาศร้อนกันทั้งสองคนเลยครับอู้ร้อนว่าซั่นว่า
ฮอนฮอนเนื้อฮอนตัว
<laughs> ร้อนเนื้อร้อนตัว <laughs> มาไกลต้องทำผลงานนะ
อย่าเตี้ยวนะ
อืม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอใจเย็น
งัดแล้วครับแล้วก็ ใส่สวยครับผม ยังมายังมา อือ อือใส่สวยครับ เจ็ดแปดขีดได้ครับผม อือ
ที่เด็ด ม้ามหมักโสภาจ้าครับ
<laughs> มีเสียงเลยเว้ย ครับโสภาจ้ามา
เอ้ย แถวนู้นเนี่ย
ยังนานุวะนี่เอามานานุ
โสภาจ้า
เราชมผลงานนานุครับวันนี้ สวยไป ตัว ขยันตีน้ำมันก็มาตัว ใส่งามๆครับผมเอา เอามาแล้วครับนานุ โอ้โห
ตั้ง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 
หัวปานปานโล นานุมาติดติดครับผมบ่หน่อยนาครับ บ่หน่อยนาครับนานุโสภาจาดิ
โสภาจ้า
บอกไง เปิดค่อยๆเปิดค่อย
เปิดเบาๆไฟ มาแล้วหัวตะได้นี่ละเอ๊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 ะ นี่
เป็นสีโค้งหมดเลยเว้ย
แหมสองคน
น้อยๆแต่ก็ได้นะ
<laughs> สองคนมานี่โบ โบน้อยหนากันเลยวะเอา ไอเปิดหน้าลองนะ เออ อุ้ยอุ้ยเปิดเปิดเปิดหน้า นี่อันนี้ผลงานนานูครับ
เดี๋ยวขอตอนเช้า
สุภจ้า แหมว่าย้อมหน่อยหนากันเลย
ของ
เหมือนอุ้ย อุ้ยเหมือน
ของ
อุ้ย ของเอไลเหมือนจะจังกูมูครับผม ของเอไลจัง
โดนตั้งข้าวมาเลย
สามตัวติดแล้ว ของเอไลจังกูมูครับผม
โอ้ย
ดันโลครับ นี่ทีหลังดังกว่านะจ๊ะ
โอ้ย
ทีหลังดังกว่านะจ๊ะ เป็นไง
โอ้ยค่อยๆปิดนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
น้ำไหม
ทีหลังดังกว่านะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดิ
ดันโลครับตัวนี้ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยหนู โอ้ยโอ้ย อุ้ยซีเดบูดิเบ ขอจับหน่อยนะครับ ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
โสภาจ้า
โลบวกแน่นอนครับตัวนี้ ทีหลังดังกว่านะจ๊ะ ทีหลังดังกว่า
เหยียดเสีย
นั่นนั่นหนูอุ้ยว่าสัน เอา ตัวน้อยมันไปกินของนานูกันเนาะ
เอ้ย
อ่ะ <laughs> สามตัวติดครับ แต่ขอบอกว่าทีหลังดังกว่านะจ๊ะโอ้ย บาดเนี่ยใครเฮ้ย มามามา กำลังมวน อือ
มีกำลังใจอยู่เลย กับป้า
โอ้ย นานุ นานุ นี่แหละเขาเอื้นคลองอ่ะ
โอ้ยเยเสียงานคือกันแมวนี่ มันบ่มานะ
มันมีคู่นะจ๊ะ รอคู่ได้เลยนะ
คงไปที่จะเป็นตัวลูกนะ
<laughs> โอ้นำมาหอดพี่หามือ โสภาจ้า อือ โลบวกครับเกือบสองได้เลยครับตัวนี้ โอเคลุยกันต่อครับพี่น้อง ปลานานุอยู่ใส่บุข้าตะวัดผุนเขาทิมลงผุน
เดี๋ยวเรา
<laughs> เขาวัดตัวนี้อยู่เนาะ พอได้หายง่วงเนาะ
เออ
เออหมุนหมุน
หมุนหมุนงัดขึ้นมั้งหมุนงัดขึ้น
หมุน เอาแล้วนานูเอาแล้ว
หมุนงัดขึ้นเอ้ย
หมุนหมุน หมุนสมใจอยาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบียงมาพี่เบียงมาเอา
เอา
เบียงมาเอา
เดี๋ยวมุนเดี๋ยวมุน
เบียงมาโอ้หมุนหมุนหมุนอีกหมุนอีก
หมุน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 เฮ้ย
หมุนอีกหมุนอีก เออ
ใส่อยู่ไว้เฮ้ย
โอ้ คันมันอ่อนเนาะเขาก็ว่ามันสองสามโลบ่ได้นี่
โอ้ย
มาแล้วครับสายยู
มาแล้วครับใส่อยู่เฮ้ยแท็กดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงอืม
เอ้ย
นานุ
โอ้ยมาแท็กเลย
นานุจัดแล้วครับ
หากยาอยู่
นานุเมืองกบิน
นี่
เป็นบ่ได้เว้าเปิดตัวได้เว้าสิ <laughs> เมืองกบินเลยเนาะ
เมื่อกับบินเมื่อกับบิน
เอ้ย
เป็นไหนบัดนี้
น่าจะโลได้ครับผม
เป็นไหนบัดนี้
โสภาจ้า
บอกแห้งที่หลังเขาจะออกคลิปให้
โอ้ ขนาดตัวสำเนียงยังงับ เอ้ย เดี๋ยว
โสภาจ้า
เอาไหมเอาไหมบ่เห็นหน้าเอา
โสภาจ้า
<laughs> นั่นหนูมึงกระบินจัดแล้วครับเอา
นี่นี่ครับมามักโสภาครับนันุเมืองกับบินครับ
สมใจอยากแล้วอยาก
จัดหนักเลยครับ
เอ้ย
เอ้ย
เอาเอา
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
โสภาจ้า
แม่ หมายังโซ่โฮอันนี้นะ เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ยังบ่ฮอดแล้ว
เสียงคนบางคนละเว้ย
เฮ้ยใจเย็นยังบ่ฮอดมองมัน
เสียงคนบางคนละเว้ย ผู้ใดแพ้ล่างเรือเด้อมื้อนี้
อุ้ยอุ้ยของ
เฮ้ย
ของอุ้ย
แท้วะนี่
โอ้ยหลุดวะ
นี่ครับ
ไม่กล้าหลุดวะ
ปลาสายยูครับปลาแกครับของนั้นอุ้ยขีบหัวข้างล่างเลยวะ
โอ้นั่นนูอาทิตย์หน้าสิบ่ไหม้ตัวเนาะ
เริ่มเศร้าแล้วปลาเริ่มเข้าแล้ว
ยากะสี่พัน
ที่ดังสื่ออย่าซ่องไหม อย่าหักมันเดี๋ยวมันจะขาดขีด เดี๋ยวมีปากมีเสียงเอาเว้ย มันเศร้ามากนี่ มามาใช่เราอยู่ไหนวะ
ไปมันหมองเก่าบ่นี่จังไหน
ไม่มองเลี้ยวเอาเอาเงี้ยไปแล้วไปไปมาเลย
ฮะ กำลังไงล่ะ กำลังใหญ่หมองพอดีครับนันูจัดเลยเกือบเหม็นบ่ได้จัดตัวนี้
ผมเป็นเด็กพายเรือครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกเชือกกัน เบียดเท้าท่านเอาขืนอยู่เฮ้ยเดี๋ยว
เออเอาขึ้นเนี่ย
คือยังปลากินเลยวะ
เขาเป็นเด็กพายเรือเลย
โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ก็ ตื่นขึ้นมาก็ ลองจากชั่วโมงสองชั่วโมงครับพอแดดออกครับ พอยังกลับ มามาลุ้นกันย้ำถึงเช้าครับ เมื่อคืนก็ เงียบอยู่แต่พอได้ดึงอยู่ครับเมื่อคืน พอได้มวนมวนเป็นช่วงๆรับเป็นช่วงๆครับ <laughs> ผู้ใดแพ้ไอ้ยังก็ผู้ใดแพ้ลังเรือวะ เอ้ย
อืมดีเลยเนาะ
<laughs>
เอาล่างแต่ว่าผู้ใดชนะเอาเรือขึ้น
ผู้ใดผู้ใดแพ้ลังเรือครับทริปนี้
เรือ
น้ำลึกว่าทั้งนั้น ถือ <laughs> น้ำตื้นอีกแล้ววะ มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
โอ้
คือผิวยังซั่น
ปลาข้างเว้ย
ครั้งครับผม นี่ยังมือเศร้าครับ จวดจัดเสด็จจืด โสภาจ้าครั้งใส่งามเลยครับ ลูกมันลูกมัน รอแม่มันนะจ๊ะ
นะไปจัดการเองแม่มัน
<laughs> ครับ มาแล้วครับเตรียมย้ำเสาครับผม ปองแปง ปองแปงทำงานวะหนู แล้วก็คันระเบิดครับเมื่อคืนนี่เมื่อเช้านี่อุ้ย งัดของ
มาปองแปงก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันแหละ
แต้มที่สองครับนักก็จัดครับผม
ปองแปงครับปองแปงปองแปงทำงานนะครับ
คันระเบิดใส่ปองแปงแทนครับ ใส่เครื่องโลครับผม อ้วนตับ
แต้มสองครับแต้มสอง
อ้วนตับอีกแล้ว โอ้เขาได้แข่งกันเนี่ยวันนี้สองคนนะ อือหือเอ้ย
เขาคือมี
เอ้ย
ใส่ใหญ่เลย
แท็กนู่นเนี่ยแท็กนู่นเนี่ย
เฮาคือมีแต่ ใส่น้อยๆ
เอ้ย
นู่ แท็กน้ำกันเบอร์ละมาน้ำกัน
โสภาจ้า ทั้งนี้ได้หมุนกอหญ้าอยู่ปะ ใส่งามครับผม
โบเหยียบเลยเสือกปล่อยเลย
โยนก่อนได้เปรียบบ่แม่นตัวนี้
ฮะเปียกนะ
โยนบ่ถึกหม่องมันเนาะ
บัวเนี่ยเลย บักนางแดงนะ
โอ้เกิน เกินเครื่องครับตัวนี้ประมาณหกเจ็ดขีดได้ครับ
มาเอาเบ็ดผมมาครับ
ใส่งามครับผม
ปล่อยปล่อย
โสภาจ้า
นี่ครับเนื้อเหลือเนื้อเหลือแล้วครับนี่ก็ใส่ได้อีกแล้วครับนี่อีกชิ้นหนึ่งครับ
โอเคครับพอได้เติมกันครับผม เออ เออ
ของแปลงทำงานนะเว้ยเฮ้ย
กำลังเสียบเงียเลยนะก็งัดครับผม งัดทางงัดเลยครับ
ขึ้นมาเลยทำงานเลยของแปลงทำงานตอนเช้าครับ เดี๋ยว ของแปลงจะทำงานให้เมืองอีกครับ
โอเคครับผม จะ แดดเริ่มออกเริ่มร้อนนะครับก็เก็บของเก็บของเต็มตัวกลับบ้านครับผม ครับ มีผลงานเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้ชมครับกับมื้อนี้กับพา นานุ เมืองกบินครับ มัน
ประสบการณ์ประสบการณ์
เออมาหาประสบการณ์ครับลงเรือครั้งแรกครับผมก็ พอได้งัดพอได้มันอยู่ครับแต่ว่านานุยังพอได้เจอของครับ <laughs> ท่านได้เจอของไง นี่ครับนาบุญสม นาบุญสมรวยครับ
ครับผม
รวยครับมื้อนี้ก็โอเคครับมาเบิ่งผลงานกันครับผม ก่อนจะลากันไปมาเบิ่งผลงานกันครับ เฮ้ นาบุญสมปารุด ซื้อเฟซครับบุญสมปารุดสนใจเงี้ยก็ ติดต่อได้ทั้งเฟซครับ ไอ้ เบอร์เอฟเบอร์เอฟ อ่ะให้นาบุญสมจับโชว์เนี่ย อ่ะจับโชว์ ตัวใหญ่ๆนี่ละ
มุมลึดมุมลึด
จับดูลาย
อย่าเปิด
เอ
หลุดเบิดมึง้
ย เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
มีสอง
พระสะทึงเฮาก็มีของดีคือกัน
น่าจะเกือบสามครับ อ่านอ่านไปเลยสามครับผมตัวนี้
บ่ขาดบ่ขาดสอง
บ่ขาดสองครับ สองบวก บ่แม่นแค่นี้ครับในถังอีก เอ้ยเกือบเต็มกองโฟมครับผม
พอได้พอได้
<laughs> เอาผลงานหนักกอกกระดิ่งสั้นครับ
เอาของผมก่อนเดี๋ยวจะบ่เย็น
นี่เบิ่งผลงานนักกอกกระดิ่งสั้นครับผม อือกับ นานุเมืองกบินครับ โสภาจา โสภาจา
โสภาจ้า
<laughs> เอา
โอ้
ยกโชว์ดิเอานักกอกยกโชว์ ของใหญ่นี่ของ
ยกไปยกมาหลุดมือ อีกซะละเอ้ย
อือหืออู้
โสภาจ้า
ใหญ่หลีมุมนี่โคตรใหญ่
ไข่ผมที่หนึ่งไข่
อื อ
เออเพียกมือเลย
อืม อืมอีกตัวครับ เว้ยเว้ยคือรอแล้ววะ
โสภาคือเก่าครับ
สุภัจจาโอเคครับผมกับมีผลงานนิดหน่อยครับ
ตัวนี้คืองาม
เล็กๆน้อยๆพี่น้องได้ชม
โลเจ็ดบ่ขาดเนาะ
เลยปรากฏอะ
มันเลยเหรอ เจอของไงนี่มันเลยได้ขยันเลยนะ
โอเคครับผม ก็ ตกปลากด อี พี ที่สามสิบเจ็ดครับก็ ถือว่ามันพอได้มันพอได้สนุกครับผม กับ นายบุญสมปรุตครับผม
ครับผม ฝากผลงานน้ำนะครับ
ผลงานครับ เฟซบุ๊ก ครับเดี๋ยวขึ้น ช่องทาง เฟซบุ๊ก ครับ ช่อง YouTube บุญสม ฟิชชิ่งวะ
แม่น
บุญสม ฟิชชิ่งครับช่องไม้ครับก็หัวระเปิดก็ฝากพี่น้องเข้าไปติดตามนาบุญสมน้ำครับ นาบุญสมน้ำครับ <laughs> หลีดพันแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมเอลายไก่ต่อ กับนาบุญสมปารุต
ครับผม
ครับนากอกกระดิ่งสั้นแล้วก็นานุ เมืองกระบิน
ครับผม
กันลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โสภาจ้า
โสภาจ้า
พอได้งัดของอยู่ครับโดนๆลงเทียครับผม เนาะ
แก้มือสำเร็จครับมื้อนี้
มันนี่หลีครับมันนี่หลีได้งัดของนี่
เดี๋ยวมื้อหน้า
ปุ่น
มาเจอเม็ดไหมครับมื้อหน้า
ปุ่น ปุ่นคนลงน้ำเอาปลา
โอ้แต่มาท่านละงานเข่าเลย
ลงน้ำเอาของไงครับผม โอเคครับรอชม คลิปหน้าครับว่าสิไปลงช่วงไหนหม่องใด คลิปนี้ก็คล้องพอจะถึงนี่แหละบ้านใกล้ๆบ้านเฮานะครับ